แจ้งข่าวดีชาวนา กลุ่มนี้รับเงินเพิ่ม จ่ายพฤศจิกายนนี้รับเงิน เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาททั่วประเทศ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนทุกคนค่ะ ข่าวดีมาแล้ว วันนี้ครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รวมไปถึงกลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน และคนที่ใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง รัฐบาลเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท และคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน รับอีกเดือนละ ห้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ก็ติดการประชุมครม.การประชุมครม.วันนี้นะคะ ยังไม่มีโครงการประกันรายได้ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ยางพาราและปาล์มก็ยังไม่เข้าครม.เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรรอติดตามความเคลื่อนไหว ความคืบหน้าในการนำเข้าครม.น่าจะเข้าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องจะติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้มาฝากอีกทีค่ะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางช่องจะรีบมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ แต่ข่าวดีของวันนี้คือรัฐบาลเพิ่มวงเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ พ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน พ่อแม่พี่น้องที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ และพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรทั่วประเทศ ใช้จ่ายสิทธิ์คนละครึ่ง รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของแต่ละโครงการที่รัฐอนุมัติเพิ่มให้กันเลยค่ะ มาเริ่มที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รัฐบาลเพิ่มวงเงินให้อีก สามร้อย บาท ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เคยได้รับสิทธิ์ในเดือนละ สองร้อย บาท ซึ่งเพิ่มให้อีก สามร้อย บาทนะคะ จะได้รับเดือนละ ห้าร้อย บาท นานถึง สอง เดือน ก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะ จะรับเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ เติมเข้าไปในบัตรเดือนละ ห้าร้อย บาท สอง เดือนหลังจะได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันการเติมเงินเข้าไปในบัญ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ ห้าร้อย ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ท่านจะได้รับ สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงิน รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เดือนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทเหมือนเดิม ไม่มีการตัดสิทธิ์ใดๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินรวมอยู่ที่ ใครที่เคยได้รับ สองร้อย เพิ่มกำลังซื้ออีก ห้าร้อย บาท รวม เจ็ดร้อย บาท และใครที่เคยได้รับ สามร้อย บาท เพิ่มกำลังซื้อไปอีก ห้าร้อย บาท รวมแล้วจะได้รับ แปดร้อย บาทเลยนะคะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ด้วยนะคะ และส่วนคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็คือคนที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเก่าค่ะ แต่ว่าเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง โดยใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน เคยได้เดือนละ สองร้อย บาท แต่เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะ ท่านจะได้รับเพิ่มอีก สามร้อย บาท และท่านจะได้รับเพิ่มเข้าไปในบัตรเป็นเดือนละ ห้าร้อย บาท นานถึง สอง เดือน ใช้จ่ายและรูดซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ และเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งครม.ได้มีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งออกมา คาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งจะมีการจ่ายเงินให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เรียกโครงการนี้ว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ